แล้วก็มาถึง EP ปิดทริปเชียงรายมกราคม 2562 กันนะครับ ทริปนี้บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ วิถีชุมชน ธรรมชาติและผจญภัย อยากมาเจอหมอกก็ได้เจอ เรียกได้ว่ามีหมอกทุกที่ที่ไปกันเลยทีเดียว EP ที่แล้วน่าจะได้ชมกันอย่างสนุกและจุใจ กับดอยผาตั้ง ซึ่งมีจุดน่าสนใจถึง 7 จุดด้วยกัน และที่พลาดไม่ได้ก็คือ อาหารจีนยูนานอันขึ้นชื่อครับสำหรับ EP นี้เดินทางกลับกรุงเทพมีอะไรไปชมกัน แม่ต๋ำเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา พะเยาเป็นเมืองเก่าในอดีตมีชื่อว่าเมืองภูกามยาว หรือเมืองพะเยา อำเภอพะเยาเดิมเคยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ในปี 2520 ได้มีพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดพะเยาขึ้น จึงเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอเมืองพะเยาในจังหวัดพะเยาตั้งแต่นั้นมา วันสุดท้ายของทริปเชียงรายคือวันเดินทางกลับกรุงเทพนั่นเองบ๊ายบายเจียงไฮ้ออกจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ตอนตี 5กว่าๆตั้งใจแวะทานมื้อเช้ากันที่แยกแม่ต๋ำจังหวัดพะเยา มาถึงเกือบ7 โมง ลงรถมาตกใจอากาศเย็นจนตัวสั่น แนะนำที่นี่เพราะเป็นตลาดเช้าท้องถิ่นที่สะดวกคึกคักของกินเยอะหลากหลาย ร้านแรกปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ มีปาท่องโก๋สังขยาใบเตยด้วยนะ แต่หวานมาก ร้านติดกันโจ๊กหมูดอนเมือง แถมมีเมนูอื่นด้วยนะ เช่นข้าวต้มปลา เกาเหลาต้มเลือดหมู ออเดอร์ไปแล้วจานหลักไปแล้ว ก็หาของกินเสริมเพิ่มได้นะครับ จากร้านค้าตลอดแนวอีกมากมาย กาดแม่ต๋ำแบ่งเป็น2โซนคือ โซนดั้งเดิมกับโซนค้าส่ง โซนดั้งเดิมร้านค้าจะตั้งกัน2ข้างทางใกล้กับสี่แยกแม่ต๋ำฝั่งขากลับกรุงเทพ คนในชุมชนที่อยู่ใกล้สี่แยกแม่ต๋ำจะมาจับจ่ายกัน ส่วนถัดไปอีกโซนคือตลาดสดแม่ทองคำเกือบถึงโรงเรียนเทศบาล2เป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่จะคึกคักกว่ามีทั้งอาหารสดผักผลไม้ กับข้าวพื้นเมืองกับข้าวภาคกลาง อาหารสำเร็จรูปและของฝากจังหวัดพะเยา